ครับวันนี้ร้านถูกมากช็อปนะครับจะมารีวิวสินค้ากางเกงในเสริมก้นผู้ชายนะครับสำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าเอ๊ะมันจะเสริมยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับทำจากผ้า คอตตอน 90% แล้วก็ผ้าสแปนเด็ก 10% นะครับขอบ หนานุ่มไม่ระคายผิวนะครับสังเกตจากขอบ ดีไซน์ทันสมัยนะครับดูเท่ นี้มาดูด้านในตัดเย็บนะครับ ปราณีตมากนะครับ มาดูทีนี้ข้างในว่ามันมีอะไรนะครับว่าเสริมกันยังไงก็จะมีฟองน้ำอยู่2ชิ้น นะครับ อันนี้ชิ้นแรกอันนี้ชิ้นที่2จะอยู่คนละข้างนะครับ เป็นช่องนะครับเวลาเราจะทำความสะอาดเราก็ถอดออก นะครับถอดออกตรงนี้ นะครับ ก็สามารถผึ่งหรือว่าทำความสะอาดได้นะครับตัวฟองน้ำ ซักเสร็จปุ๊บ ก็เอาฟองน้ำสอดเข้าไปนะครับเข้าข้างใน ตัวนี้ นี่ครับ สอดปุ๊บ มาดูด้านหลัง นี่ฮะ นุ่ม ฟองน้ำมีอยู่2ชิ้นนะครับก็ทำจากวัสดุเกรด A ระยะการใช้งาน นานมากนะครับ ตัวนี้ ได้รับการออกแบบให้เข้ากับสรีระของผู้ชายจะไม่หลอกนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ด้านหน้า นะครับ มาดูสีนะครับ มีสีดำ สีฟ้า สีเทา นะครับ ก็จะแตกต่างกันตรงที่ขอบนะครับสีดำก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำขอบสีขาว สีฟ้าก็จะเป็นตัวหนังสือสีแดงขอบสีขาวแล้วก็สีเทาก็เหมือนกับสีฟ้านะครับขอบสีขาวตัวหนังสือสีแดง นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคานะครับก็สามารถ ไลน์มาสอบถามได้นะครับไลน์ของพ่อค้าอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับหรือว่าสะดวกโทรที่ 02 นะครับ 677 1161 หรือว่า 090 979 2028 นะครับพ่อค้าจะให้ข้อมูลข่าวสารมากเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับดู รีวิวอีกรอบนะครับ สำหรับหนุ่มๆที่ไม่มีก้นนะครับก็สามารถเสริมได้ เวลาใส่กางเกงเนี่ยก็จะดู นูนนะครับมีก้นดู smart ดูเท่ขึ้นนะครับเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับกางเกงในเสริมก้นผู้ชายขอบคุณครับ